นี่ใช่คุณที่ออกรายการ The Voice ป่ะครับเนี่ย
อ๋อใช่ครับโจสมุทรปราการ
อ๋อจะ เล่นก่อนเลย
อ๋อ
ผมเคยออกเหมือนกันครับราย
อ๋อ I can see
การ ใช่ ครับ
your voice
โอ้ยผม
อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าทำไมหน้าคุ้น
ใช่ผมพอครับเรียกพอ
มากโอเค พอ โอเคผมโจครับ
ฮะอันนี้วันนี้ครัวหัวกล้วยก็เนื่องจากวันนี้มีฝรั่งพื้นบ้านใหม่คนหนึ่งผมก็อยากให้เขาทำเมนูที่มันดู international นิดนึง
อินเตอร์
ใช่เนื่องจากวันนี้ผมมีข้าวเหนียวไก่ย่างเหลือผมอยากให้คุณโจเนี่ย ทำส้มดำให้ผมทานหน่อยเป็นเมนูที่ ไม่น่าจะยากเท่าไหร่เนื่องจากอุปกรณ์เรา คาดว่าจะครบแล้วหรือเราจะไปกินไก่ย่างอย่างเดียวไม่ต้องกินหรอกส้มตำ
อ่า
ไม่ได้ ต้องกินส้มตำด้วย
อ๋อ
แม่บ้านต้องการนะครับมีความ
ในบ้านบอกแล้วโอเค
ไหนๆก็มาแล้ว นี่ครับอุปกรณ์ที่เราต้องมีติดทุกบ้าน
อุปกรณ์แล้ว อันนี้คืออะไร หมวก
ผมจะไม่พูดแล้วกันนะครับเอาเป็นว่ามันไม่ใช่ตำเราจะไม่ใส่ ผงชูรส
ผมชูรส
ผงชูรส
อ๋อ MSD
MSG
MSD
ถูกไหมวะ ถูกเอาเริ่มกันเลยดีกว่ามา ง่ายๆเลยครับนี่
มา
กระเทย
กระเทียม
กระเทยเอาแบบมีเปลือกหรือไม่มีเปลือกก็ได้แล้วแต่คุณโจเลยพริกสักหน่อย
พริก
พริกนี่พริกนะไม่ใช่หมู
อธิบายอธิบาย
<laughs> โอ้ยหลอกฝรั่งเลยวันนี้ <laughs> 4 เม็ดพอแล้วทีนี้เราก็เริ่มกัน
โอเคซีโอเค
ตำ
อืม
เอามือป้องไว้นิดนึง
ตามเลย
กันมันไอ้นี่
อ๋อ
นี่อย่างนี้คุณโจอย่างนี้นี่
แล้วก็
แล้วก็ตำแรงๆนะ <laughs> พอแหลกพอแหลกเอาให้พริกแหลกแตกนี่คือน้ำตาลมะพร้าวครับ
น้ำตาลมะพร้าว
ใส่ลงไป ใช่เราทำเป็นตำไทยจะมีรสหวานเปรี้ยวเผ็ดหน่อย
อืม
ทีนี้ก็มะนาว
มะนาว
บีบมาเดี๋ยวช่วย เนี่ยแล้วก็บีบผ่านช้อนนิดหน่อย ลงไป ทีนี้ไม่ต้องตามครับก็แบบ บดๆคั่วๆหน่อย เหมือนละลายน้ำตาลใช่
ยาก
เนี่ยต่อกันด้วยมะเขือเทศนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องตำบดๆพอแล้วทีนี้ ยังไงต่อวะ <laughs> ต้องใส่มะละกอก่อน
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยไหมใส่ทั้งหมดเลยครับเอาให้หมดเลย
ทั้งหมด
ใส่เยอะๆเค็มแล้ว
ใส่เยอะๆไปเลย โอ้ยน่ากินตรงนี้เลยเนาะแซ่บนัวคึกคักเนาะเนี่ย นั่นแหละบดๆหน่อย
อืม อ่าเริ่มดู
กินมาไหม โอเค นี่ก็ อย่าเพิ่งตำให้มันเละนะทีนี้ก็น้ำปลานิดหน่อย สักมั่วๆนี่แหละ อร่อยนัวตรงนี้แหละ
มั่ว
โอเคทีนี้เหลือฝรั่งแล้วล่ะ เขาเรียกอะไรนะบักสีดาบ่
แมน
มันไม่เหม็นเพิ่งซื้อมาของสดเลย
แมนแปลว่าใช่
ไม่ใช่แปลว่าผู้ชายเหรอ
แม่นแล้ว
โอ้ยคมนะ คมจุงมากเลยเนี่ย
ใส่เท่าไหร่
ซื้อบ้างนะรายการนี้ทำมาหลายเทปแล้วเนี่ย
ซื้อทำไมรอสปอนเซอร์
โอ้โห เหงื่อออกแล้วซื้อสปอนเซอร์เนี่ย
ใส่ฝรั่งลงไปทำไมไม่เอาพี่โจลงไปด้วยล่ะคะ
ทีนี้แล้วก็
นั่นน่ะสิ
ลงเลยค่ะ
งงตอนแรกเลย
กระโดดลงมา
ไป
ทีนี้ถั่วลิสงเนี่ยเบื่อแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นใส่แอลมอนด์ นะเพิ่มความมัน
อ๋ออัลมอนด์ ให้มันแบบ
ดูแพง
อินเตอร์
ให้มันดู
อินเตอร์
แพงหน่อยทีนี้ให้คุณโจชิมหน่อยว่ารสชาติตอนนี้เราเป็นยังไงบ้าง
เนาะ
ได้ไหมพอทานได้ไหมลองชิมดู
โอเคลอง
แซ่บบอ เปรี้ยวไปเค็มไปเผ็ดไป
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยโอเคแล้วแหละผมว่าอย่างเงี้ยแซ่บ
แซ่บแซ่บไรเดอร์
แซ่บ โยนถั่วเพิ่ม
แซ่บไรเดอร์
แซ่บไรเดอร์อ่ะทีนี้เราก็มาจัดใส่จานเลยง่ายๆเป็นไง ความ
ครั้งแรกในชีวิตนะครับ <laughs> ที่ผมทำ เรียกว่าอะไรนะส้มตำ
ส้มดำใช่
มีชื่อพิเศษไหมเพราะว่าอันนี้มีอัลมอนด์มี
ส้มตำไทย
ส้มตำไทยอิน
ส้มตำลูกครึ่ง
ส้มตำลูกครึ่งโอเค
ส้มตำลูกครึ่งนะครับ ลองชมกันนะครับดู
พาปายาสลัด
น่าทานนะครับน่าทานมากนี่ครับ นี่
ดูดีอยู่ดูดี
อย่างนี้
สีดูแซ่บมากเลยนะ
อย่างนี้ครับ
เดี๋ยวจะต้องให้ทางทีมแดกเกอร์นะฮะมาเป็นผู้พิสูจน์ว่า ส้มตำลูกครึ่งจานนี้เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเชิญเหล่าแดกเกอร์เลยครับผม
นี่อะไรเนี่ย
ส้มตำอันนี้เรียกว่าส้มตำไทยอินเตอร์ลูกครึ่งนะครับ
นี่
อ๋อชื่อยาวเลย
ลูกครึ่งควบด้วย
ใช่
และนี่คือเมนูส้มตำไทยลูกครึ่งบักสีดา
ส้มตำไทยลูกครึ่งบักสีดา
อะไรคือบักสีดาวะ
จกจกนี่ไงฝรั่งนี่ไง
นี่ไงฝรั่งนี่ไง
นี่เหรอบักสีดา
นี่ใช่แม่น แล้ว
Yes ma'am
แปลว่าฝรั่ง
แต่ว่าฝรั่ง
แปลว่าฝรั่งครับ
ใช่
แต่ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งนี้นะแปลว่าฝรั่ง
ฝรั่งนี่
ฝรั่ง foreigner
ฝรั่ง
นี่ฝรั่งนี่
ทำไมต้องเนอร์ด้วยอ๋อฝรั่ง
เฮ้ยพอหิวหิวพอเลิกเฮ้ยเราไม่กินส้มตำ
อ๋อฝรั่งนี้เหรออ๋อ
โจตำ
เราขอบายเว้ย
โอ
คือไม่ชอ้บกินส้มตำกินฝรั่งแทนได้ปะ
นะขอเขาสิ
ขอกินหน่อยได้ไหม
อุ้ย เดี๋ยวกูให้หักซ้ายป่ะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ขอความรู้สึกรสชาติ
ถึงกับเข้าห้องน้ำเลย
โคตรอร่อย
อร่อยว่ะ
จริงเหรอ
แต่โคตรเผ็ด เยี่ยม
วันนี้โอเคแต่พรุ่งนี้เจอกันห้องน้ำนะครับ
ครับผมเจ้าตัวลองกินดูก่อนครับเจ้าตัว
เจ้าตัวไม่กินเลยครับอันตรายตรงนี้แหละฮะ
ลองชิมเลย
นะ
เจอเม็ดนั้นไปนั่งหันตูดชนกันที่ชักโครกเลยนะคะ
ขาดอะไรครับ
ฮีทมากเลยอ่ะ
ฮะนี้มากเลย
เมืองไทยร้อนมากเนาะ
มีฮี
เมืองไทยร้อน
เมืองไทยร้อนมาก
ก็ขอบคุณคุณโจมากครับวันนี้ที่มารายการครัวหัวกล้วยของเรา
กระแสนี้กระแสหน่อยพอเป็นกระแส
มาเพิ่มความเผ็ดให้สาวๆนะฮะก็ขอบคุณมากครับลาไปก่อนเจอกันเทปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Yes เลยผมนี่ yes เลย สวัสดีครับ What is your name รักออกเสียงยากจัง ช่วยพูดดังๆ สอนผมสักหน่อย